สัมผัสกับความละเมียดละไมของชีวิต รู้สึกถึง ถึงจิตวิญญาณของอินเดียนาโจน ผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณ นักเดินทาง ผู้ค้นพบ ชีวิตที่แท้จริงของตัวเอง จากการ ตกผลึก หรือจากการหล่อหลอมและเจียระไนตัวเอง และนี่คือความรู้สึก ของการเป็นครูหรือโค้ชทางจิตวิญญาณ ที่ค้นพบระบบการวาร์ปโค้ช สู่ความสำเร็จ ที่ไม่มีลิมิต สู่ชีวิต ที่ไร้ขีดจำกัด ที่เรากำลังรู้สึก ถึงความเป็นผู้สร้าง ถึงกระบวนการของชีวิต ที่ทรงพลัง มันคือกระบวนการของการค้นพบ วิธี ปลดล็อกตัวเอง ค้นพบวิธีการสื่อสารกับ จิตวิญญาณของเรา ค้นพบความสุดยอดในตัวเอง และนี่คือ โค้ชว้าว ว้าว Experience ที่เรากำลังเรียนรู้และรู้สึกได้ ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง